สวัสดีครับพี่น้องครับก็ผมปอกับใบแสนชาแนลคือเก่าครับคลิปนี้ คลิปนี้ก็ยังอยู่ของงัว อยู่นะครับพี่น้อง อยู่ขอกงัวอยู่ นะครับ มาเบิ่งงัวอีกแม่หนึ่งพี่น้อง งัวอีกแม่หนึ่งก็ กำหนดคลอดมื้อนี้ว่าซั่น กำหนดคลอดมื้อนี้แต่ว่า มาเบิ่งอาการก็คือจั่ง สิคลอดหรือบ่คลอดก็คือยังซื่อๆอยู่เนาะก็เลย นี่ล่ะ มาเบิ่งพี่น้องนี่ เดี๋ยวให้ไอ้เขยกำลัง ออกมาแม่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยว กำหน้ากล้องให้เบิ่งกันพี่น้อง นี่ นี่ละแม่นี่ละ กำหนดคลอดมื้อนี้ว่าซั่น แต่ว่าสิเป็นจั่งใดซั่นเดะ มื้อแลงนี่ต้องได้ เฝ้าเบิ่งอาการ เนาะครับพี่น้อง สิเฝ้าเบิ่งอาการนี่ล่ะ เพราะว่า แม่หนึ่งคลอดไป สามมื้อติคลอดสามวันบ่ แม่หนึ่งอะคลอดไปสามวันแล้วพี่น้องคลอดแล้วก็เลยนั่นล่ะคลิปจากคลิปที่แล้วล่ะอีกแม่ แม่กวางนะครับแม่กวางคลอดคลิปที่แล้วล่ะพี่น้อง คลอดแล้วแล้วเพิ่นก็ เบิดแรงนะครับเนาะเบิดแรงเพิ่นก็ได้โอ้ ได้จาก ลูกไป สามวัน มาอีแม่นี่อีกกำหนดคลอดมื้อนี้ว่าซั่นพี่น้องกำหนดคลอดมื้อนี้ก็เลยนี่แหละได้เฝ้าระวังกันมื้อแลงก็สิได้ นี่ล่ะ มาเฝ้า สิได้มานอนเฝ้านำอ้ายเขยนี่ล่ะมื้อแลงนี่มาเบิ่งอาการเป็นจั่งใด นะครับ สังเกต อาการอย่างใกล้ชิดนี่แหละ เพราะว่าสูญเสียไปแล้ว แม่กวางสูญเสียแม่กวางไปแล้วคลอดได้สามวัน แม่นี่เพิ่นก็ กำหนดคลอดมื้อนี้เนาะ กำหนดคลอดมื้อนี้พี่น้องนี่แม่นี่ล่ะ ก็ มื้อแลงก็สิได้ สังเกตอาการใกล้ชิด ช่วงนี้ก็ โอ้ย ราคาตกต่ำเลยเนาะ พี่น้อง ราคาก็ตกต่ำก็เลยโอ้ยจั่งใดจั่งนี้ นี่แหละ <coughs> กำหนดมื้อนี้ติอ้ายเขยนี่
อืมตัวนี้ล่ะเดี๋ยว
นี่ล่ะ
ไปเบิ่งของกันก่อนเขาเอิ้น
โอ้เพิ่นไป นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลย มาเบิ่งอาการ นี่ล่ะ กำหนดมื้อนี้ ก็คือจั่งบ่อาการก็คือจั่ง บ่ จั่งใดซั้นนี่อาการพี่น้องสิเฮ็ดจั่งใด โอ้ยนี่นะ เบิ่งยากดูแลก็ ก็ดูแลยาก บ่ได้อั่น เวลาดูแลก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง มาสังเกตอาการ เบิ่งมื้อแลงสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ เอากะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับแม่ที่สองคลอดถึง กำหนดคลอดแล้ว นะครับแต่ว่ายังบ่คลอด เนาะ ก็ สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งต่อไปว่าสิคลอดหรือบ่คลอดนะครับแม่นี่เนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับคลิปนี้ครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แสนเด้อพี่น้องเด้อครับ พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แสนลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ